เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยเฝ้ารอกันมาอย่างยาวนานกับ HONOR Magic 4 Pro ที่ในที่สุดเนี่ยก็ได้เปิดขายในไทยอย่างเป็นทางการแล้ว สเปคของเขาจะเป็นยังไง ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。StepGeek。
หลังจากที่ Honor นั้นได้เปิดตัวมือถือซีรีส์ Magic สี่ ในประเทศจีนไปเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา ก็ได้รับกระแสตอบรับที่น่าสนใจไม่น้อยเลย และล่าสุดเนี่ยทาง Honor ก็ได้เปิดขายมือถือระดับเรือธงอย่าง HONOR Magic 4 Pro ในประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว สเปคโดยรวมของเขานั้นจะเป็นยังไงไปดูกันเลย และนี่ก็คือสเปคโดยรวมของ HONOR Magic สี่ Pro ที่ต้องบอกว่าจัดเต็มไม่น้อยเลยล่ะครับ เริ่มจากตัว ซี พี ยู นั้นจะมาพร้อมกับ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ขนาด สี่ นาโนเมตร มาพร้อมกับ จี พี ยู สุดแรงอย่าง Adreno เจ็ดสามศูนย์ ที่รองรับการใช้งานได้อย่างจัดเต็ม เล่นเกมแรงๆเนี่ยได้ชิวๆเลยล่ะครับ ตัวหน้าจอนั้นก็จัดมาใหญ่เต็มตากับขนาดหน้าจอที่ให้มาถึง หกจุดแปดหนึ่ง นิ้ว เป็นจอ โอ แอล อี ดี แบบ แอล ที พี โอ ที่รองรับการแสดงผลถึง หนึ่งพัน ล้านสี มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ค่าความสว่างสูงสุดนั้นอยู่ที่ หนึ่งพัน nits ครับ ตัวหน่วยความจำนั้นจะมีวางขายอยู่แค่ขนาดเดียวนะครับ นั่นก็คือ แรม แปด กิก แล้วก็ Storage อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก มาพร้อมกับ Magic ยู ไอ หก แน่นอนครับว่าสามารถใช้งาน Play Store ได้ชิวๆเลย จุดเด่นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวของแบตเตอรี่ที่ให้มา สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์และก็รองรับชาร์จไวอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ถ้าฟังแค่นี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะงงใช่ไหมล่ะครับว่ามีอะไรน่าสนใจ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากจะรองรับการชาร์จไวแบบมีสายแล้ว ยังรองรับการชาร์จไวแบบไร้สายที่ หนึ่งร้อย วัตต์อีกด้วย ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยล่ะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของกล้องกันบ้างดีกว่า ตัวกล้องของเขาเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มมากๆเลยล่ะครับ โดยกล้องหลังนั้นจะให้มาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีกล้อง ultra wide อีก ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง telephoto ให้มาที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียว โดยตัวกล้องหลังนั้นจะรองรับการซูมแบบ optical ที่ สาม เท่า และก็ digital zoom ได้ถึง หนึ่งร้อย เท่าไปเลยครับ นอกจากนี้นะครับยังมี ทรี ดี Depth Sensor สำหรับวัดตื้นลึกพร้อมทั้งยังมีเลเซอร์โฟกัสเพื่อให้โฟกัสได้อย่างแม่นยำอีกด้วย และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอ สิบ บิตได้ถึง โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส กันไปเลย ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวกล้องเนี่ยจัดเต็มใช้ได้กันเลยทีเดียว เพราะว่าให้เซ็นเซอร์มาเยอะแบบเยอะมากๆ แถมยังรองรับการซูมได้ถึง หนึ่งร้อย เท่า ไกลสุดๆกันไปเลย ทั้งยังมาพร้อมกับชิปประมวลผลภาพจากทาง Honor ด้วยนะ และที่สำคัญเลยนะครับ ตัวกล้องหลักนั้นให้ชิ้นเลนส์มาถึง เจ็ด ชิ้น รวมถึงให้ขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ถึง หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้าหก นิ้วกันเลยทีเดียว ทำให้การถ่ายภาพเนี่ยเก็บแสงแล้วก็ความคมชัดได้อย่างดีเลย ที่น่าสนใจคือเจ้า HONOR Magic สี่ Pro นั้นมีระบบ Ultra Fusion ที่ทุกเลนส์นั้นจะทำงานร่วมกัน เพื่อให้สามารถเก็บภาพได้ทุกทางยาวโฟกัส ทำให้ภาพนั้นมีความละเอียดและก็ความคมชัดขั้นสูง รวมถึงให้สีสันที่ตรงและเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมเนี่ยรู้สึกสนใจไม่น้อยเลยนั่นก็คือเจ้าตัวชาร์จไร้สายที่รองรับถึง หนึ่งร้อย วัตต์กันเลยทีเดียวครับ โดยทาง Honor เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าตัวนี้สามารถชาร์จแบตได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบห้า นาทีเท่านั้น ซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่ แต่จากการที่ผมเนี่ยได้สัมผัสมานะครับ เวลาที่เราชาร์จมือถือเนี่ยแล้วเราดูคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะใน YouTube หรือว่าดูซีรีส์ผ่านแอปต่างๆบนมือถือเนี่ย การชาร์จไร้สายก็ดูสะดวกมากๆเลยนะครับ เพราะเราสามารถตั้งมือถือของเราบนแท่นชาร์จได้เลย รวมถึงไม่มีสายมาเกะกะสายตาด้วย จุดนี้เนี่ยผมก็เลยแอบชอบเป็นการส่วนตัวอยู่เหมือนกัน และราคาเปิดตัวสำหรับ HONOR Magic 4 Pro นั้นอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยก็แอบแรงใช้ได้เลยนะ แต่ว่าใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้กับทาง ออเปอเรเตอร์เครือข่ายมือถือต่างๆ โดยราคาเริ่มต้นนั้นจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ลดกันไปเยอะเลยทีเดียว รวมถึงหากใครที่ซื้อในช่วงวันนี้นะครับ จนถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนเนี่ยก็ยังมีของแถมรวมมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทกันเลยทีเดียว โดยของแถมนั้นก็จะมีเป็นไม้กันสั่นสุดเจ๋งจาก ดี เจ ไอ แล้วก็ประกันหน้าจอแตกที่คุ้มครองนานสูงสุดถึง เก้าสิบ วันกันเลยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถหาซื้อกันได้ตามตัวแทนจำหน่ายเลยนะ ก็ต้องพูดกันตามตรงเลยนะครับว่าตัว HONOR Magic 4 Pro เนี่ยแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวสมาร์ทโฟนที่ดูคุ้มราคาที่สุดนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนแบรนด์หนึ่งเลยนะครับ ที่สามารถไว้ใจในเรื่องของกล้อง แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะเสถียรมากๆ เป็นอันดับต้นๆของ Android กันเลยทีเดียว ใครที่เป็นแฟน Honor อยู่เนี่ยก็ต้องห้ามพลาดกับเรือธงตัวใหม่จากทาง Honor กันเลยนะและที่สำคัญนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็แชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม และก็พี่ๆ StepGeek กันด้วยนะครับ และด้วยอากาศที่เปลี่ยนแปลงช่วงนี้รวมถึงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เริ่มกลับมาแล้ว เพื่อนๆต้องอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย